สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง ความสุขของผู้ครองเรือน ความรวยถือเป็นความสุขของผู้ที่ครองเรือน บางท่านได้ฟังหัวข้อนี้แล้ว ต่างก็พยักหน้าบอกว่าใช่ คนที่มีทรัพย์สมบัติมาก หรือที่เรียกว่าความรวยก็คือความสุขของผู้ครองเรือน ไม่เห็นจะต้องมากล่าวย้ำอะไรเลย สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ ซึ่งเป็นอีกประโยคหนึ่งที่มาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธองค์ สิ่งใดก็ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ย่อมไม่ใช่เป็นสิ่งธรรมดาแน่ ต้องมีสาระสำคัญมากกว่านั้น คำว่าความรวยเป็นสุขของผู้ครองเรือนนั้น หาใช่มีประเด็นนี้เพียงประเด็นเดียวเท่านั้น ในข้อของความสุขของผู้ครองเรือน พระพุทธองค์ตรัสสอนชัดเจนดังนี้ สุขจากการที่มีทรัพย์ สุขจากการที่ได้จ่ายทรัพย์ สุขจากการไม่เป็นหนี้ สุขจากการไม่มีโทษ ผู้ครองเรือนจะต้องมีความสุขตามที่กล่าวมานั้นเป็นขั้นต้น แต่ความสุขระดับขั้นต้นที่กล่าวมานี้ จะปรากฏได้ก็ต่อเมื่อปฏิบัติตนให้ได้ดังนี้ นั่นก็คือ มีความพร้อมด้วยความเชื่อ มีความถึงพร้อมด้วยศีล มีความถึงพร้อมด้วยการบริจาค มีความถึงพร้อมด้วยปัญญา เมื่อความพร้อมตามที่ได้กล่าวมานั้นมีแล้วปรากฏแล้ว พระพุทธองค์ตรัสสอนอีกต่อไปว่า ทรัพย์ที่มีนั้นควรบริหารอย่างไร จึงจะเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ผู้ที่มีทรัพย์แล้วย่อมทำให้ตัวเอง พ่อแม่ภริยา บุตร ข้าทาสบริวาร และมิตรให้มีความสุขได้ ผู้ที่มีทรัพย์แล้วใช้ทรัพย์ป้องกันอันตรายให้ตนมีความสวัสดี ผู้ที่มีทรัพย์แล้ว ต้องทำการพลี5อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ ญาตพลี การเสียสละให้ญาติในสิ่งอันสมควร อติธิพลี การต้อนรับแขกผู้มาเยือน ปุเพตพลี คือการอุทิศกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ ราชพลี คือการเสียภาษีหรืออากรให้แก่หลวง และเทวตาพลี คือการอุทิศบุญกุศลให้แก่เหล่าองค์เทพเทวดา สุดท้ายก็คือการถวายทานแด่พระภิกษุ หากทรัพย์ที่ได้มานั้น ปฏิบัติตามที่ได้กล่าวมาแล้วต้องมีอันหมดไป พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า หมดไปอย่างสมควรยิ่ง ต้องเข้าใจคำว่าหมดไปอย่างสมควรยิ่ง กับสมควรหมดอย่างยิ่งมันคนละความหมายกัน โดยหมดไปอย่างสมควรเป็นการหมดไปด้วยกุศลกรรม แต่สมควรหมดนั้นหมดไปด้วยมีอกุศลกรรมเป็นตัวนำให้หมดไป ในทางกลับกัน ในตามความเป็นจริงแล้ว ผู้ที่ปฏิบัติตามนี้ทุกประการย่อมไม่มีวันหมดไป ซึ่งทรัพย์สินทั้งหลายก็ดังเรื่องของอนาถบิณฑิกเศรษฐีทำบุญจนเงินในกองคลังเริ่มหมด พอหมดไปเทวดาก็ดลใจให้ลูกหนี้เอาเงินนั้นมาคืน ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแลครั้นประถมยามล่วงไป เทวดาตนหนึ่งมีรัศมีงามยิ่งนัก ยังพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า เทวดาและมนุษย์เป็นอันมาก ผู้หวังความสวัสดีได้พากันคิดมงคลทั้งหลาย ขอพระองค์จงตรัสอุดมมงคล พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถาตอบว่า การไม่คบคนพาล การคบบัณฑิต การบูชาบุคคลที่ควรบูชา นี่เป็นอุดมมงคล การอยู่ในประเทศอันสมควร ความเป็นผู้มีบุญอันกระทำแล้วในการก่อน การตั้งตนไว้ชอบ นี่เป็นอุดมมงคลพาหุสัจจะ ศิลปะ วินัยที่ศึกษาดีแล้ว วาจาสุภาษิต นี่เป็นอุดมมงคล การบำรุงมารดาบิดา การสงเคราะห์บุตรภรรยา การงานอันไม่อากูล นี่เป็นอุดมมงคลทาน การประพฤติธรรมะ การสงเคราะห์ญาติ กรรมอันไม่มีโทษ นี่เป็นอุดมมงคล การงดการเว้นจากบาป การสำรวมจากการดื่มน้ำเมา ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย นี่เป็นอุดมมงคล ความเคารพ ความประพฤติถ่อมตน ความสันโดษ ความกตัญญู การฟังธรรมะโดยการ นี่เป็นอุดมมงคล ความอดทน ความเป็นผู้ว่าง่าย การได้เห็นสมณะทั้งหลาย การได้สนทนาธรรมะโดยการ นี่เป็นอุดมมงคลความเพียร พรหมจรรย์การเห็นอริยสัจการกระทำนิพพานให้แจ้งนี่เป็นอุดมมงคลจิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหวไม่เศร้าโศกปราศจากธุลีเป็นจิตเกษมนี่เป็นอุดมมงคลเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทำมงคลเช่นนี้แล้วเป็นผู้ไม่ปราชัยในข้าศึกทุกหมู่เหล่าย่อมมีความสวัสดีในที่ทุกสถาน นี่เป็นอุดมมงคลของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้น ถ้าว่าปราชญ์พึงหาความสุขอันไพบูลย์เพราะสละความสุขพอประมาณแล้วไซเมื่อปราชญ์เห็นความสุขอันไพบูลย์ พึงสละความสุขพอประมาณเสีย เปรตทั้งหลายมาสู่เรือนของตน ยืนอยู่ภายนอกฝาเรือนทางสี่แพร่งทางสามแพร่งและใกล้บานประตู เมื่อข้าวน้ำของเคี้ยวและของบริโภคเป็นอันมาก อันญาติทั้งหลายตั้งไว้ แล้วญาติรายๆของเปรตเหล่านั้นระลึกไม่ได้เพราะกรรมของสัตว์เหล่านั้น เป็นปัจจัยชนเหล่าใดเป็นผู้อนุเคราะห์ ชนเหล่านั้นย่อมที่จะให้น้ำและโภชนะอันสะอาดประณีตอันเป็นของควรโดยการ ด้วยอุทิศเจตนาอย่างนี้ว่าขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย ขอญาติทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงความสุขเถิด และญาติผู้ละโลกนี้ไปแล้วเหล่านั้นมาประชุมพร้อมกันแล้วในที่นั้น เมื่อมีข้าวและน้ำเป็นอันมาก ย่อมอนุโมทนาโดยเคารพว่า เราทั้งหลายได้สมบัติเช่นนี้เพราะเหตุแห่งญาติเหล่านี้ ขอญาติเหล่านั้นจงเป็นอยู่นานเถิด บูชาอันทายกทั้งหลายทำแล้วแก่เราทั้งหลาย และทายกทั้งหลายก็หาไร้ผลไม่ ในเปรตวิสัยนั้นไม่มีกสิกรรมไม่มีโครักขกรรมไม่มีพาณิชยกรรมเช่นนั้นไม่มีการซื้อการขายด้วยเงิน ผู้ทำการกิริยาละไปแล้ว ย่อมยังอัตภาพให้เป็นไปในเปรตวิสัยนี้ด้วยทานทั้งหลายที่ญาติให้แล้วแต่มนุษย์โลกนี้ น้ำฝนตกลงในที่ดอนย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ทานที่ญาติทั้งหลายให้แล้ว แต่มนุษย์ในโลกนี้ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้น เหมือนกันห้วงน้ำที่เต็ม ย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มเปี่ยมไปด้วยฉันใดทานที่ญาติทั้งหลายให้แล้วแต่มนุษย์โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลมาระลึกถึงอุปการะอันท่านได้ทำแล้วในการก่อนว่าผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เราผู้นี้ได้ทำกิจนี้ของเราผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตรเป็นเพื่อนของเราดังนี้ก็ควรให้ทักษิณาทานเพื่อผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว การร้องไห้ก็ดี การเศร้าโศกก็ดี การร่ำไรรำพันอย่างอื่นก็ดี บุคคลไม่ควรทำเลย เพราะว่าการร้องไห้เป็นต้นนั้น ไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ละไปแล้ว ญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้น ก็ทักษิณาทานนี่แล อันท่านให้แล้ว ประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ย่อมสำเร็จโดยพลัน เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เปรตนั้น ตลอดกาลนาน ญาติธรรมนี้นั้น ท่านได้แสดงให้ปรากฏ แล้วบูชาอันยิ่ง ท่านก็ได้ทำแล้ว ญาติทั้งหลายผู้ละไปแล้ว และท่านทั้งหลายก็ได้เพิ่มกำลังให้แก่ภิกษุทั้งหลายแล้ว บุญไม่ใช่น้อยท่านทั้งหลายได้ขวนขวายแล้วดังนี้แล
ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ